ในที่สุดภาพอย่างเป็นทางการของมาสค์ไรเดอร์ตัวใหม่มาสค์ไรเดอร์ 2024 ก็ออกมาจนได้ เนื้อนุ่มนิ่มเหนียวหนึบ ภาพ teaser ที่ปล่อยออกมาเผยให้เห็นรูปร่างที่แตกต่างไปจากคาเมนไรเดอร์รุ่นก่อนอย่างสิ้นเชิง นี่เป็นความพยายามครั้งแรกในการสร้างลวดลายขนมในประวัติศาสตร์ของซีรีส์ และภาพลักษณ์ใหม่ของกราฟ ก็ไม่เคยปรากฏมาก่อนอย่างแท้จริง จุดเด่นของมันคือตัวสีม่วงใสที่มีความยืดหยุ่นชวนให้นึกถึงหมีเหนียว กราฟผู้สวมชุดเกราะหลากสีทั้งหน้า หน้าอก แขนและขาจะสู้รบแบบไหนกัน คุจินอกจากจะมีเข็มขัดที่ท้องซึ่งดูเหมือนปาก และข้างในยังมีสัตว์ประหลาดตัวเล็กลึกลับที่ชื่อโกจิโซ โกจิโซมีตัวตนแบบไหนกันก็ต้องดูในซีรีส์นะครับผม และกราฟจะแสดงการแปลงร่างแบบไหนก็ต้องรอดูในซีรีส์ ตื่นเต้นเร้าใจฮีโร่หน้าใหม่ที่แปลงร่างเป็นตัวละครที่สดใส ป๊อป และอร่อยด้วยพลังแห่งขนมหวานนั่นเอง นอกจากนี้ครับคาเมนไรเดอร์กราฟจะปรากฏตัวครั้งแรกในจอภาพยนตร์นะครับใน The Movie Kamen Rider Gotchard นั่นเอง ซึ่งจะเข้าฉายในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับผมก็ชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้เห็นคาเมนไรเดอร์กราฟครั้งแรกที่โรงภาพยนตร์นะใน The Movie ของ Gotchard นั่นเอง อย่างที่บอกครับทีมหลักของมาสค์ไรเดอร์กราฟครับจะเป็นการเพิ่มความชุ่มฉ่ำด้วยพลังแห่งขนมหวานนั่นเอง ซีรีส์โทคุซัตสึเรื่องใหม่ครับคาเมนไรเดอร์กราฟนะครับจะเริ่มฉายครั้งแรกในเดือนกันยายนนี้ทางทีวีอาซาฮีนั่นเองทุกคน ที่จริงแอบตกใจนะทุกคนว่าภาพหลุดที่ผ่านมาที่ออกมาเมื่อหลายเดือนก่อน และทีมขนมหวานมันตรงกันทั้งหมดเลยว่าจะเป็นชุดเข็มขัดที่ปล่อยออกมาต่างๆนานาคือตรงมากๆจริงๆนะ แล้วก็เมื่อคืนครับเพิ่งโพสต์ในเพจเองว่าเข้าเดือนกรกฎาคมแล้วเตรียมตัวได้เลยทุกคนก็ไม่คิดว่าจะมาในคืนที่โพสต์เลยนะ ก็มาเร็วเหมือนกันนะ